เอาละครับจุดเดียวที่จะน้อมกราบคารวะแทบตัก ท่านพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรัก ลำดับแรกเราจะขอ อภิวาทคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตลอดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั่วสากลโลก ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการวัดตลอดเจ้าภาพที่ได้รับพา ที่เราลืมไม่ได้เราได้รับการสนับสนุนจาก ห้างมิวสิกนะครับ ซึ่งได้ให้การสนับสนุนเราดีๆตลอดมา ท่านพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพรักกันระยะนี้ดิฉันต้องโอมงานหนักคือแสดงกันทุกๆคืน มีซุ้มเสียงอะไรก็มันไม่ค่อยดีเท่าที่ควรเพราะฉะนั้นต้องกราบขอประทานอภัยท่านพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักด้วยนะครับ ต้องขอกราบขอประทานอภัยถ้าหากว่าการแสดงของเรามันยาบโลนไปบ้าง และจะพยายามนะครับ หากการแสดงของเราผิดพลาดพลั้งเผลอประการหนึ่งประการใดดิฉันก็น้อมรับผิดแต่เพียงผู้เดียวนะครับ นักว่าการแสดงของเราเป็นที่ถูกอกถูกใจท่านพ่อแม่พี่น้องบางไม่มากก็น้อย เรียนข้อมอบความดีนี้ไว้กับท่านพ่อแม่พี่น้องมิตรผู้ชมนักตรุงที่เคารพรักของเราทุกท่าน เริ่มต้นตั้งแต่วินาทีนี้จนกระทั่งถึงตี 3กราบขอบพระคุณด้วยใจจริงอีกครั้งหนึ่งนะคะจากเราชาวคณะหนังตะลุงละอองน้อย
แดดสายลมดึกโบกโบยพัดโชยแผ่วมาพบกันแล้วและพี่น้อง คืนนี้กับองนาง เสียงดนตรีที่ประสานผ่านจอบังเลยยับมานั่งให้แก่แก่ พอได้เล่บายใจ ยับมาเลยทางแม่ป้าโดนได้แหล่หน้ากันไว้มั่งทางปากไฟใหญ่ว่าง ไม่รู้แกนั่งอยู่ตรงไหน ทั้งหน้าเขียวหน้าดำโน้นหน้าคำและหน้าลอยไปยับเมากันอยู่ตรงไหน เสียงหน้าใครแกก็มา ลงจากเรือนแรกวันใจเมื่อองได้ข้าวว่าหลักตังเมียมากินเหล้า เมาร้อยเหล้าน่าเคยน่า ตั้งป้าพริมป้าพลอยโน้นมาช่วยแกสั่งมาแกบอกว่าตะลึงแรง คืนนี้แกแทงกับยน แต่เจ้าฟ้ากับนาพึ่งแกว่าไม่ลึงมันไม่ร้อยเลยทำปลื้อลาวละมาช่วย องก็โทษสักรอยน เพราะเด็กเบาเบาก็กะคราวกันอยู่หลายคนเดี๋ยวก็จีบนกันเจ้า ว่าไม่ได้ยาวแล้วเลยเรา ถ้านั่งลกมากตันยนมากเสดังดังแต่ปานะ อย่าไปฟังอย่าไปถือเลยทำปลื้อมันเล่า เดี๋ยวเขาว่าเราอยากได้แล้วก็แต่ไฟเราไม่เล่นให้เขาร้อยมั่ง เดี๋ยวคนที่ฟังก็ง่วงนอน ทั้งน้องนิดน้องน้อยนุ่นน้องต้อยน้องติมทั้งน้องจุ่มและน้องจิม เที่ยวยืนยิ้มอยู่สลอน น้องอุตส่าห์มาดูนั่งและก็ยังไม่นอนทั้งน้องอ้อยน้องอ่อน นุ่นล้านพรก็มาฟัง สมัยนี้ไม่ค่อยมีกันแล้วและเจ้าที่เราจะเห็นเด็กสาวสาว น้องยิ่งมานั่งอยู่หน้าโรงหนัง เพราะโลกเรามันเจริญแล้วก็เกินกำลังวัฒนธรรมพวกฝรั่ง มันไล่ลังกันเข้ามา เจอจับคู่กันจูจีมีเกลื่อนกราดบังกอดจูบกันอยู่ในลาด มันทำหมูจาดสนักหน้า เขาไม่พ้นกับฝูงชนที่ไปมาและทำเหมือนจะประกวด ที่กอดอวดคนไทย ไม่เชื่อองไปแลลองตั้งแต่ชายหาดเวลามันตากอากาศ พี่น้องมันแก่ชาติไม่เหลือเลย นอนอาบแดดมันปืนใส่แล้วก็สบายใจมันคงคิดว่าของมันเย้ย ว่าของคนไทยบ้านเรา พี่แกล้วกลอนวอนนู่และเตือนสาวสาวที่ดูนั่งไอ้พวกฝรั่งทำไม่งาม น้องสาวพี่อย่าตามเขา เดี๋ยวเจ้าจะเสื่อมศักดิ์ศรีแล้วก็ไม่มีเจ้าเว้นเด็กบ้านเราก็ไล่ไร ยังเล่าน้องแกแลนั่งควายก็ไม่เป็น บางทำเป็นดัดจริตคิดแล้วปวดหัวถามว่าตัวมันพันน้อย น้องสาวไม่เคยเห็น น่าเห็นใจเขาเลยนู้ที่น้องดูไม่เป็นน้องไม่เคยเห็นดอกน้องสาว เพราะนี่มันกล้องเจ้าป่า บางจีปากจีคอและตะโมโรกันเมื่อนี่ตายว่ากูไม่แหล่และนั่งควาย ไปแหล่นั่งชายก็ร้อยว่า นั่งเรื่องนี้มันดีนักคุณสมบัติก็กมาตั้งพร้อมพงนาตยา ได้เห็นหน้ากันจริงๆ สรพงษ์ชาตรีตัวนี้เด็กยังชอบแล้วชักประกอบเขามากมาย เราได้เห็นตั้งหลายสิ่ง จริงและน้องถึงพี่องก็รับว่าจริงแต่ว่างน้องยิ่งที่นุ่งกันสั้น น้องสาวพี่กลัวงันตราย พี่กล่าวกลอนวอนบอกแล้วไม่ใจแกล้งอีลอกเด็กกลัวว่าน้องอีตุกแหวก น้องสาวแค่หน้าจอนั่งชาย เพราะเด็กวัยรุ่นมันมือไวเราไว้ใจไม่ใครได้แม้แต่เดินไม้เรียกว่าคำว่ากูต้องพลำมันสักที ไปแลนั่งใจนะมันนกสุกจริงเจ้าแต่ไม่คุ้มค่ากันดอกน้องสาว ทั้งไงเบาเบาเที่ยวพลำที่จะนี่ พี่โยกโลนอนเล่นและก็พอเป็นพิธีอย่าเพิ่งโกรธพี่นะน้องสาว แล้วถ้าน้องสาวไม่ถูกคลำ พอยิ่งไม่ถูกคลำเจ้าอย่าโกรธพี่นะน้องสาว ถ้าไม่ใช่เจ้าที่ถูกคลำ สวัสดีครับพี่น้องรองทุกท่าน รอกันนานลองขอโทษอย่าโกรธนะ เราไม่ลืมคำมั่นที่สัญญา จึงกลับมารับใช้ให้รื่นรม นำนิยายเรื่องใหม่ภูมิใจมาก ทนลำบากเพื่อจะให้ได้เหมาะสม ถ้าผิดพลาดขออนุญาตช่วยติชม อย่าทับถม กรอก ล่อยอทำลาย คิดว่าองเป็นลูกหลานท่านที่นี่ โปรดแนะชี้ถูกผิดนิมิตหมาย เราจะดังหรือจะดับจะอับอาย ขอฝากให้ท่านที่นี่ชี้ชะตา กราบเจริญสุขสวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับแฟนๆหนังตรุงที่รักและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพยิ่งทุกท่าน ช่วงเวลาต่อไปนี้ เป็นช่วงเวลาแห่งความบันเทิงซึ่งเราชาวคณะหนังตรุงละอองน้อย จะหยิบยื่นความสุขความสำราญให้แก่ท่านพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน โดยการมอบนิยายให้ท่านพ่อแม่พี่น้องได้ชมกัน คืนนี้เราภูมิใจเสนอนิยายชีวิตแนวใหม่ ให้ชื่อนิยายของเราว่า ยอดพยัคฆ์ภูพาน ยอดพยัคฆ์ภูพานเป็นเรื่องราวของหนุ่มไทยเลือดอุดร ที่ยืนผงาดอยู่เหนือภูพานนั้นเป็นที่รัก ปักหลัก ปักชีวิตศัตรูด้วยเลือดที่หลั่งลงชโลมดิน หัวใจของเขาห่อหุ้มด้วยจารีตมา ตั้งแต่โบราณกาล สองแขนโอบกอดภูพานด้วยชีวิตและน้ำตา ทิ้งพังยางสกัดชีวิตไทย ซึ่งยอมตายกับภูพาน นั้นเกิดจากเลือดพี่และเลือดน้อง แต่การจัดเสนอของเราชาวคณะหนังตรุงละอองน้อย ภูมิใจเสนอนิยายเรื่อง ยอดพยัคฆ์ภูพาน โอ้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  เราจะไปข้าเราจะฝากของฟัน เอ้ยฝากของฟัน ว่าเรกเฟชากลัวจะฟ้าของฟันโชภาพสิ้นชินเสริม เริ่มรำพันเธอยกกำนันมื่นสมาน กำนันบ้านใสงาม มื่นสมานท่านกำนันฟันใจชนเคยเพื่อจนปัจจามิตร โดยไม่คิดเกรงข้าม โจรไฟไม่เคยกล้ามาคุกคามพยายามจับจนได้ ไม่ไหวพัน กำจัดชนคนชั่วตัวงับปรีและสร้างคนดีให้อยู่เย็น เป็นสุขสันต์ ใครตกจนหรือทนทุกข์ในยุคนั้นท่านกำนันก็ช่วยเหลือ นับว่าเพื่อเมตตา ไม่คูดขีดรีดไทยไม่นามใจกุศลประชาชนจึงแสนรัก รักกำนันเสนักหนา บริสุทธิ์หยุดถือธรรมพระสัมมามุทิตาโตปวงราช เป็นคนรักชาติไทย เป็นกำนันตัวอย่าง ที่ทำสร้างได้ความดี ว่าเรื่องสร้างความดี เราเป็นกำนันตัวอย่างที่ทำสร้างได้ความดีไม่เคยมีทุจริต มีน้ำจิตพร้อมใส เมื่อสมันทำกำนันมีฟันใจนี่สิพระยอดยิ่งน้องเอ้ยมิงเมียรัก มีลูกที่ได้สมปองพี่กับน้องเปลืองปราบ ชาติแลมลัก คนรู้ว่าปีปรีชาปัญญาหนักคือสมศักดิ์นักกวี ลูกพ่อมีความเพียร นามปากกาสมศักดิ์ก็เป็นนักประพันธ์จนลือล้ำตัวตลอด ว่าเจ้าเป็นยอดนักเขียน ส่วนคนมองชื่อสมชายได้ภาคเพียรเดี๋ยวนี้เรียนอยู่มหานนทวิทยาลัย แต่ถ้านาของกำนันมันยากจนก็เพราะเป็นคนเลี้ยงอารี เกินวิสัย ข้าเดินทองของชายนึกแล้วไม่ร้อนใจต้องอาศัยสมศักดิ์ หน่วยลูกเป็นนักประพันธ์ สมศักดิ์ลูกพ่อ สวัสดีครับคุณพ่อครับสวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีจ้ะสมศักดิ์ลูกแม่ วันนี้จะไปไหนกันเลยจ้ะลูก รู้สึกว่ามากันพร้อมทุกคนเลยนะเป็นไงอ่ะแต่งตัวซิโก้เชียว จะไปในเมืองอดีตกันสิลูกใช่ไหม
ครับคุณแม่ หมู่นี้ไปในเมืองบ่อยนะศักดิ์ มีอะไรติดใจที่นั่นหรือเปล่า ไม่มีอะไรครับคุณพ่อ ว่าผมมีธุระนิดหน่อยครับนิดหน่อยอะไรไปบ่อยในหมู่นี้ ได้ข่าวว่าไป บ้านของดาราหนังเหรอฮะ ก็อย่างนั้นนะครับคุณพ่อ ไปทำไมอ่ะ
จีบยิ่งครับ
โถ่บ้าเฮ้ยบอกว่าทำไมเล่า หรือพ่อเอ็ดตายหากันพอดีอ่ะ ไปพูดทำไมไปจีบผู้หญิงอ่ะ
แล้วผมไม่ใช่คนที่ยอกกันไปบ้านยิ่งไม่รู้บอกเพื่อเหมือนกันแล้วว่าไปควันหัวหน้า มันไม่ใช่เรื่องไรจะเสียหายนี่กับน้องจักก็เลยน้องจักไปจีบน้องเพลินป้าดารานั่งก็ว่าไม่ใช่มันเสียหายเลย น้องเพลินแกก็เป็นคนดี คือแม่แกเป็นผู้หญิงเต้นกินลำกินก็จริงฮะแต่ว่าแกมีอัธยาศัยดีมี ความเรียบร้อย มีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณและชัดจีใจเขาพึงมี
กูก็มาเสียให้ไรไปกันแต่กูไปบอกกับนั่นเหรอกูไปจีบน้องจุดที่ดาวอยู่ในบ้านน้องเพลินนั้น เราตื้อน้องจุดที่ก็แกชอบกู เรียกันแต่คนเราจะรักกันชอบกันนี่มันไม่เหลือกจันวันนาความรักมันไม่แบ่งไว้มันไม่แบ่งชั้น เข้าใจไหมแก
ไอ้กูเข้าใจได้เรื่องนี้ น้องจักกับน้องเพลินนะเขาไม่ชอบกันทีเขาชอบน้องจักไอ้ชอบแต่แกน้องเพลินนะยังไม่ชอบ ยังไม่รู้แต่โดยจำมันน้องจักชี้มัน แต่มึงไอ้ชี้ไปจุดที่ก็เหมือนแหละอีจุดที่ทุกไรว่าไม่รู้ที บ่าวแต่มึง3 ปีเลือดแล้ว บ้าควายเดียวแบบนั้นเนี่ยดีโบยิ่งไม่ได้เพราะโบยิ่งไม่รู้
กูบอกว่าความรักมันเกิดขึ้นได้ทุกบรรยากาศทุกสถานที่ไม่เลือกไว้ไม่เลือกชั้นไม่เลือกสถานการณ์ ความรักไม่ได้แบ่งชั้นว่า น้องทบรักกับน้องเพลินป้าต้องรักกันได้ นายต้องกับน้องจุดที่รักกันได้ไอ้ก้อยกับแม่ม่ารักกันได้แบบนี้เขาไม่แบ่งชั้น แต่ยันกูก็อีผุยแบบนี้รักกันได้แบบนี้เขาไม่เลือก
โอ้ชีน่ากินไหมกูรักชามไหมตา กันตักเอาเองแหละแม่เอ้ยได้ก็อีปุ๋ยมั่งไรมั่งไม่รู้พี่ในเอาแก
ไปนี่ได้ไง เรานั้นเป็นคนเล่หรือว่า เราอย่าสนใจเขาเลยเพราะมึงกับกูเนี่ยไม่ จันตัดเรื่องบายยิ่งอ่ะ ไอ้ตองเขา ก็เรื่องเจ้าโจรหยอกไอ้ก็ ไอ้ปันเจ้าโจก็แช่นี่ ไม่ไปได้ตะกี้น้ำเลย ยังไม่ใช่จีเป็นนี่บอกแก้วจีบยิ่งก็ดี วันก่อนขับไปอย่างดีแล้วครับวันนี้กูต้องบอกน้องชูซี่แล้วว่ากูรักปนนั้นปนนี้พอไปเช็คน้องชูซี่ครับกินข้าวแล้วเออ ยังไม่ได้รู้เรื่องพลื้อนะ ไม่รู้เพื่อกันไล่ไม่โต้ปอกข้าวแก่โบยิ่ง เดี๋ยววันนั้นไม่เรียกว่าน้องชูซี่หนังแกว่าแกจีไปห้ามเลยพอไปเช็คน้องชูซี่อยู่ช่วยมันเปรตนะไอ้นู่ด่าแกตาย